เกิดมาเป็นมนุษย์ เราสามารถจะแยกแยะได้ว่าอันไหนดีอันไหนชั่วอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะมันจะแยกแยะดีชั่วได้นะคะ นะจะอยู่ในมนุษย์นะลักษณะไหนมนุษย์ระดับไหนก็คือ นะความเป็นอยู่ยากแค้นแร้นแค้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าพอจะมีนะกระแสธรรมอยู่ในจิตในใจก็จะเกลียดชั่วกลัวบาปนะคะก็จะทำมาหากินด้วยสุจริต ถึงแม้ไม่ได้ มีอะไรมากมายนะคะเหมือน นะผู้มีเงินมีทองเท่าไหร่แต่ก็สำนึกได้อันนั้นก็เพราะว่าผู้ที่มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวมีความเป็นมนุษย์อยู่ แต่ถ้าไม่มีความเป็นมนุษย์ก็คือเป็นแค่คนนะถ้าใครที่มีความเป็นแค่คนเนี่ยนะถึงแม้จะร่ำรวยเงินทองยังไงก็แล้วแต่ มันก็ทำชั่วได้เพราะว่าเงินทองที่ได้มาก็ไม่ใช่ว่ามาทางที่ถูกต้องถูกตรงไม่ได้มาทำตามทางที่ถูกต้องมันก็มาทางลัดทางอะไรกันแล้วแต่ทางมืดทางสีเทาสีดำ ทำให้ร่ำรวยผิดปกติทำให้สามารถจะทำชั่วได้ง่ายขึ้น เหมือนที่เราได้เสพได้รู้นะคะข่าวต่างๆที่เราเห็นอยู่ พวกนะผู้ที่มีเงินไม่ได้เป็นผู้ดีนะ เรียกว่าคนมีสตังค์คนมีเงินที่มีโอกาสกอบโกยมีโอกาส นะคดในข้องอในกระดูกนะคะฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือเอารัดเอาเปรียบผู้ที่ด้อยโอกาส นะคะเป็นนายทุนเป็นผู้ที่ นะทำอะไรก็แล้วแต่มีโอกาส ตักตวงมีโอกาสกอบโกยสมบัติพัสถานทำชั่วได้ง่ายนะพวกนี้ทำชั่วได้ง่าย แต่คนที่ยากจนข้นแค้นเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ทำกล้าที่จะทำชั่วนะ นะโอกาสที่จะทำชั่วเนี่ยมีไม่ค่อยมากนะคะนอกจากว่าเรื่อง หิวเรื่องกินอะไรร่างกายต้องการหิวกินกินอาจจะเป็นลักขโมยของกินเข้ามากินอันนั้นไม่ได้ชั่วโดยสันดานแต่เพราะว่า ทำให้ชีวิตนะคะมีชีวิตอยู่นั่นเองนะก็ ไป นะอาจจะลักเล็กขโมยน้อยนะคะของกินของใช้ที่ตัวเองจำเป็นนะคะอันนั้นไม่ได้ชั่วโดยสันดานแต่ชั่วเพราะว่าเอาตัวรอด ฉะนั้นคนเรานะคะทำชั่ว เจตนาทำชั่วแบบระดับโลกหรือระดับชาติหรือระดับประเทศเนี่ยมันก็มีอีกคนหนึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มี อิทธิพลในทางมืดนะคะความมืด ทางมืดบอดจิตเป็นสัตว์ไม่ใช่จิตเป็นมนุษย์ จิตเป็นแค่คนนะคะ สัตว์เดรัจฉานหรือแค่คนที่จริงเปรียบสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้สัตว์เดรัจฉานมันก็ไม่ได้โหดร้ายอย่างกับคนพวกนี้ คนพวกนี้จะเป็นพวกที่ จิตใจ ชั่วมากนะคะ จิตใจมืดบอดนั่นเองนะคะ ทำร้ายทำลายโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปุดหมดสตินั่นเอง นี่แหละ ฉะนั้นคนที่ทำชั่วระดับโลกระดับประเทศเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากคนจนนะ แต่เป็นคนผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่มีนะคะ ผู้ที่มีสมบัติ มีอำนาจนะคะ มีอำนาจสั่งการ มีพรรคพวกบริวารนั่นเอง ฉะนั้นพวกเราที่ไม่มีเงินทองเนี่ยอย่าน้อยใจนะ เราถ้ามีเงินทองอาจจะมีโอกาสนะทำชั่วได้ แต่เราไม่มีเงินทองทำให้เราระมัดระวังตัวนะ คนที่อยู่ในฐานะ หาเช้ากินค่ำก็ได้นะคะ หรือหาวันนี้เอาไว้กินพรุ่งนี้ หามะรืนนี้กินอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้รวยมากเกินไป ไม่ได้มีเงินทองมากเกินไป มันไม่สามารถที่จะคิดชั่วระดับใหญ่ได้ มันก็จะมีชั่วได้เล็กๆน้อยๆ คือลักเล็กขโมยน้อย อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เพื่อ นะให้ประทังชีวิตอันนี้นะ นะ มันก็ไม่ได้ชั่วมากมายเลยนะคะ มันแค่แค่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของความชั่ว แต่ถ้าระดับใหญ่ๆโตๆที่โกงบ้านโกงเมืองนะคะ แกงกันเป็นว่าเล่นไม่กลัวอำนาจ ใดๆทั้งสิ้นไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวกฎแห่งกรรม พวกนี้ท้าทายกฎแห่งกรรมก็ยังมีอยู่ นะคะ เราเห็นเลยนะคะ ความแตกต่างระหว่างคนกับมนุษย์ พวกเราที่มาประพฤติปฏิบัติเป็นมนุษย์นะ ศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์เป็นมนุษย์ได้ แล้วก็ถ้ามันมนุษย์ที่มีการทานอภัยทานธรรมทานอมิตรทานก็เข้าสู่จิตเทพเทวดาแล้ว ถ้าผู้ที่มีสมาธินะคะ เข้าสู่นะกรรมฐาน นะอยู่ในกรรมฐานบ่อยๆ เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ตลอดเวลาอยู่กับลมหายใจ อันนี้ก็ได้เป็นจิตพรหมอรูปพรหมเข้าไปนะ นะ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นเทพเทวดาที่มีความสะดวกสบาย แล้วก็เป็นพรหมอรูปพรหมที่มีความสุขสงบ บางคนก็อยู่ในครบวงจรเลย อยู่ในร่างมนุษย์นั่นแหละนะคะ แต่จิต นะก็เสวยภพภูมิเทพเทวดาคือสุขสบาย สะดวกสบาย แล้วก็มีความสงบสุข อันนั้นก็ เขาเรียกว่าสุคติภูมินะคะ เป็นสุคติภูมิ แต่คนที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ที่มีอำนาจบาตรใหญ่พวกนี้นะ เป็นได้แค่คนนะ เพราะจิตใจเนี่ยชั่วมากนะคะ จิตใจมืดบอด ถูกกิเลสครอบงำ กิเลสก็คือความโกรธ ความโลภ ความหลง ตัณหาอุปาทานนะคะ นะปรารถนาอะไรก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่นะ ใช้เงินใช้ทองซื้อเอานี่ก็มีอยู่ในสังคมของเรานี่แหละนะคะ ใน ในประเทศเรานี่แหละ มันก็มีให้เห็นอยู่ เราแยกแยะได้เลยนะลูกนะ เนี่ย คนชั่วนะ ทำชั่วยังไงก็แล้วแต่ ถึงแม้กฎหมายทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าพวก พวกเขาเป็นผู้ที่เขียนกฎหมายนะคะ ร่างกฎหมายขึ้นมานะ แต่กรรมกฎแห่งกรรมรอรับอยู่ กฎแห่งกรรมนะคะ กลัดกล่อนความรู้สึกจิตใจของพวกเขาทั้งครอบครัวเลยนะ ผู้ที่ทำกรรมด้วยกันมาเนี่ย จะเป็นกรรมชั่วหรือกรรมดีก็แล้วแต่เนี่ย นะกรรมนั้นๆมันก็จะกลัดกล่อนจิตใจถ้าฝ่ายชั่วนะ ถ้าฝ่ายดีเนี่ยความดีจะหล่อเลี้ยงอยู่เลยอย่างพวกเราเนี่ย มันจะมีความนะสงบสุขหล่อเลี้ยงนะคะ จิตใจที่งดงามหล่อเลี้ยงทำให้ทั้งเราทั้งครอบครัวของเรามีความสงบร่มเย็นได้ เห็นไหมลูก เรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรมนะลูกนะ จงทำไปขยันทำไป อยู่กับลมนั่นแหละลูกจะได้ไม่มีโอกาสได้ไปคิดชั่ว ทำชั่ว พูดชั่ว เหมือนที่เราเห็นเป็นกรณีตัวอย่างนะคะ เห็นเต็มประเทศไทยมากมายเลย นะคะ มีความรู้สึกว่าคนประเทศไทยบางทีก็ เศร้าจากข่าวเหล่านี้นะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ นะ คนบางกลุ่มบางคนถูกเอารัดเอาเปรียบเราได้เห็นข่าวมันก็ทำให้เศร้าหมอง จิตใจประชาชนในประเทศเศร้าหมอง เพราะว่าผู้ที่นะ มีอำนาจบาตรใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายผู้ปกครองทั้งหลาย นะคะ นะทั้งระ ระดับชาตินั่นแหละนะคะ ทั้งระดับชาตินั่นแหละ นะทำให้มันไม่มีศีลนั่นเองนะคะ ไม่มีศีลไม่มีธรรมจึงทำให้ ประชาชนนะคะในประเทศมีความเศร้าหมองได้ แต่พวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีสติปัญญาญาณ นะเข้ามาอยู่กับลมหายใจมาขัดเกลาจิตใจกิเลสทั้งหลายทุกคนมีเหมือนกัน แต่เรามาฝึกหัดขัดเกลาใช้ลมหายใจไปชะล้าง ลมหายใจไปขัดเกลาจิตใจออกมาตลอดเวลาเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาก็ทำให้เราได้เห็นทุกข์นะคะ ไม่เป็นทุกข์สมุทัยเราก็จะไม่เกิดแล้วมันดับแล้ว เพราะว่าเราไม่อยู่ กับความคิดปรุงแต่งทั้งหลายมันก็จะดับไปดับไปสังขารก็จะไม่เกิดแล้วนะคะ เป็นเหตุของทุกข์ก็ไม่เกิดแล้วมันก็จะดับไปพร้อมกันนะคะ ทุกข์ก็เห็นแล้วนะคะ สังขารเราก็ดับแล้ว นะ นะ สมุทัยเราก็ดับแล้วนิโรธก็คือกิเลสมันก็ดับไปดับไปตลอดเวลานี่แหละ นะผู้ที่นะมีสติปัญญาญาณผู้ที่เข้าสู่กระแสธรรมนะคะ กระแสศีลกระแสธรรมก็จะอยู่กับตนเองอย่างนี้ตลอดเวลานะลูกเราเดินทางมาถูกต้องเลยล่ะนะอยู่กับตนเองนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนภายนอกนะคะ ถ้าเราไม่ยุ่งเกี่ยวก็ไม่ต้องไปวุ่นวาย นะลูกนะ คนชั่วเขาก็ทำไปนะคะ คนชั่วเขาก็ทำหน้าที่ไป พวกเราก็ทำหน้าที่กุศลผลบุญนะคะ สายบวกไป ทุกคนมีหน้าที่ดูแลชีวิตจิตใจของตนเองนะคะ ยิ่งตัดภพตัดชาติให้มันเบาบางลงสั้นลงสั้นลงก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกยาวนานนะคะ ยิ่งตัดให้สั้นลงด้วยลมหายใจตลอดเวลาให้เห็นทุกข์มากๆ พอมันตัดได้มันจะตัดได้ชาตินี้เลยนะ เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะน่ะ พอเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็มาฝึกหัดขัดเกลาตอนแรกก็ทำสมถะก่อน พอจิตใจแก่กล้าแล้ว จากนั้นก็มาทำวิปัสสนา นะคะ ก็คือตามดูตามรู้ตามเห็นกิเลสที่มันเกิดดับเกิดดับความคิดก็ได้นะคะ เป็นสังขารเกิดดับเกิดดับ มันเกิดดับมันดับไปมันก็นิโรธนั่นเองนะคะ ตั้งสี่อสงไขยเลยนะ ที่พระพุทธองค์ใช้ลมหายใจเข้าไปทะลุทะลวงข้ามภพข้ามชาติ กิเลสทั้งหลายบาปอกุศลเจ้ากรรมนายเวรที่ทำมาหลายภพหลายชาติดับไปหมดไปหายไปละเหิดไป นิโรธไปก็เลยเข้าสู่จิตว่าง จิตอิสระจิตนิพพานนะคะ เข้าสู่จิตพุทธาจิตอริยะจิตเกษมนั่นเองพวกเรามีสิทธิ์ทำได้เลย พวกเราเจริญรอยตามนะคะ ครูคนนี้นะคะ ครูบาอาจารย์คนนี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำแค่นี้แหละแล้วก็จะอิสระจากทุกข์ได้ เรามีครูเป็นต้นแบบแล้ว ครูคนเดียวนะคะ ทุกคนมีครูคนเดียวคือพระพุทธเจ้า วิชานะคะ อยู่ในกายและจิตอยู่ในรูปและนามนะคะ อยู่ในขันธ์ห้าคือวิชาอานาปานสติ นะคะ มันก็จะทำให้อิสระจากทุกข์ได้ ขณะมีชีวิตก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ตนเองและประโยชน์ครอบครัวประโยชน์คนอื่น ประโยชน์สังคม ประโยชน์ประเทศชาติและทั่วโลกได้นะคะ ก็คือถ่ายทอดวิชาพระธรรมคำสอนนั่นเอง เป็นประโยชน์ใหญ่เลยนะ วิชาอื่นๆก็แค่เลี้ยงชีพในชาตินี้ แต่วิชาสำคัญที่สุดที่เราถ่ายทอดและมีประโยชน์คือวิชานะพระธรรมคำสอนให้หลุดพ้นจากทุกข์นั่นเองนะคะ ลูกๆทั้งหลายมีสิทธิ์นะคะ ลูกๆทั้งหลายมีสิทธิ์ค่ะ